นิทานลูกส้มขอนำเสนอเรื่องเมียปลิง นิทานทุกเรื่องเราเขียนและจัดทำขึ้นมาใหม่จากจินตนาการผู้เขียน ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีบ้านหลังหนึ่ง เขาคนนี้ทำอาชีพเลี้ยงเป็ดขาย ทุกครั้งเวลาที่เขานั้นขายเป็ดเป็นตัวตัว แล้วจะมีรถมารับซื้อถึงที่ มีเป็ดนับหลายร้อยตัว ที่นายยศเลี้ยงไว้ วันหนึ่งนายยศได้เดินทางกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนที่ต่างเมือง ชาวบ้านที่ชุมชนที่อยู่ห่างไกล เมื่อเห็นนายยศมาพวกเขานั้น ก็ต่างมารายล้อม เพราะเห็นว่าตัวนายยศนั้น ดูมีเงินมีทอง บางคนก็มาสอบถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ว่าตัวเขาทำงานอะไร ทำไมดูร่ำรวยมากขึ้น ด้วยตัวนายยศนั้นเป็นคนขยัน ความที่พ่อแม่ของเขายากจน จึงทำให้ต้องดิ้นรนเพื่อสู้ชีวิต ตัวเขานั้นไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคเลย ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวเหตุการณ์อะไรมามากมาย ผ่านเข้ามาในชีวิต นายยศก็สู้ไม่ถอย บัดนี้พ่อแม่ที่แก่ชราอยู่บ้านนอกคอกนา ก็ใช้ชีวิตกันอยู่อย่างสุขสบาย ด้วยลูกชายส่งเสียเงินทองมาให้ ถึงต่อจะให้ไม่ได้มากมายนัก แต่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ใช้เงินจำนวนไม่มาก และวันนี้เมื่อนายยศมาเที่ยวที่บ้าน พ่อแม่ต่างเมืองของตน ผู้คนก็ต่างชื่นชม จนกระทั่งมีบ้านหลังหนึ่ง ที่อยู่ติดกับบ้านนายยศ มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน ทั้งสองเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เล็ก หญิงคนนี้เธอชื่อแก่นแก้ว นางแก่นแก้วเป็นหญิงที่ชอบเอาแต่ใจ ขี้เกียจขี้คร้าน วันๆไม่เอางานเอาการ เอาแต่แต่งตัวสวยเที่ยวเล่นกับเพื่อนสาวไปวันๆ พ่อแม่ของเขาทำงานหาเงินเลี้ยงดูลูกจนโต ก็ไม่เคยคิดจะตอบแทน วันๆเอาแต่แบมือขอเงินพ่อแม่ใช้เพิ่ม จนพ่อแม่ของนางนั้นทำงานอย่างเหนื่อยหนัก แก่นแก้ววันนี้เห็นชาวบ้านเขาพูดถึงนายยศ ว่ามาเยี่ยมเยือนบ้าน และก็มีคนพูดกันต่างๆนานา ว่านายยศนั้นร่ำรวยขึ้นมาก คำว่าร่ำรวยขึ้นมา กระแทกเข้าหูของเธอทั้งสองข้าง ไม่ทะลุออกไปที่ใดเลย จนทำให้หญิงสาวตาลุกวาว หญิงสาวจึงรีบอาบน้ำตื่นแต่เช้า แต่งหน้าผัดแป้งแต่งตัวสวยๆ ลุกขึ้นมาใส่บาตรในตอนเช้า แก่นแก้วเอ้ย วันนี้ผีอะไรเข้าสิงเอง ทำไมลูกถึงลุกมาใส่บาตรแต่เช้าฮะ แต่ก็ดีแล้วละ ครั้งหนึ่งในชีวิต ใส่บาตรกับเขาบ้าง จะได้ไม่บาปหนักกว่านี้เกินไป อนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันนะลูกเอ้ย โอ้ยแม่ อย่าพูดเสียงดังไปสิ เดี๋ยวนายยศก็ได้ยินเอาหรอก ฉันเห็นว่ายศมาเยี่ยมเยียนบ้าน พ่อแม่ไม่ใช่หรือ เห็นบอกว่าเขาร่ำรวยนักร่ำรวยหนา คอยดูนะแม่ ฉันจะเอายศมาเป็นผัวให้ได้เลย คนอย่างเองไม่เหมาะกับไอยศมันหรอก ยศมันเป็นคนกตัญญูรู้คุณ ขยันอีกต่างหาก จึงทำให้เขาร่ำรวยได้ถึงขนาดนี้อย่างไงเล่า มันจะมาเอาเมียแบบเอง คงไม่มีทางเป็นไปได้หรอก เองอย่าไปพาให้ชีวิตเขาตกต่ำเลยนะ หากใครได้เองเป็นเมีย คงคิดผิดตลอดชีวิตแล้วแหละนางแก่นแก้วเอ้ย โอ้ยพ่อแม่ ฉันเป็นลูกพ่อแม่นะ ต้องเข้าข้างฉันสิ หืม ไม่ทรงไม่ใส่ละบาทนะ เข้าบ้านไปแต่งตัวสวยๆหายศดีกว่า เอ้ย ไม่ไหวเลยไอ้ลูกเราคนนี้ ไม่รู้จะบอกสอนมันยังไงแล้ว ได้แต่ทำใจ เมื่อหญิงสาวแต่งตัวสวยเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็รีบดิ่งตรงไปที่บ้านของนายยศทันที เมื่อไปถึงก็ถือผลไม้มากมาย ไปฝากพ่อแม่ของนายยศ พูดจาน่ารักน่าฟัง ไพเราะเป็นอย่างมาก ผิดกับตอนที่ตนพูดคุยกับพ่อแม่ เมื่อชายหนุ่มเห็นหญิงสาวจึงได้ทักทายเธอว่าสบายดีไหม หญิงสาวพยายามเข้าไปใกล้นายยศขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความสาวและสวย จึงทำให้นายยศเคลิ้มตาม จนในที่สุดเพียงชั่วข้ามคืน หญิงสาวก็ได้ร่วมหลับนอนกับนายยศ พอเช้าวันรุ่งขึ้น ตนทำเป็นนั่งร้องห่มร้องไห้ บอกว่านายยศได้เสียเป็นผัวเมียกับตนแล้ว และไปบอกพ่อแม่ของทั้งสอง ว่าทั้งคู่ได้เสียกันเรียบร้อย ต้องให้นายยศมาแต่งงาน และรับผิดชอบตนให้เป็นเมียไปอยู่ด้วย ด้วยความที่นายยศเป็นคนดี แล้วตนก็ยินดีที่จะรับผิดชอบกับการกระทำในครั้งนี้ เขาจึงได้ผูกข้อไม้ข้อมือกับหญิงแก่นแก้ว แล้วก็รับนางไปอยู่ด้วย ขอเวลาพ่อแม่ของแก่นแก้วสองปี ช่วงนี้เพื่อจะเก็บเงินมาสู่ขอ และตกแต่งให้เรียบร้อย จนในที่สุดนางแก่นแก้วก็ได้ไปอยู่กับนายยศที่ต่างเมือง เธอนั้นก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับนายยศ ทุกครั้งมีลูกค้ามาซื้อเป็ด นางแก่นแก้วก็จะไปยืนชะเง้อชะแง้มอง คอยเดินตามนายยศตลอด ว่าวันนี้ขายได้เท่าไหร่ เมื่อเธอเห็นเงินจำนวนมากมายก็ตาลุกวาว ยศ ยศจ๋า ฉันว่าเรารีบแต่งงานกันเถอะนะจ๊ะ เธอเองก็มีเงินเยอะแยะแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ เนี่ยดูสิ ขายเป็ดได้ตั้งหลายบาท ขายบ่อยๆทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้ ก็คงจะมีเงินมากน่าดู แล้วดูจะให้เงินฉันเดือนละเท่าไหร่ละเนี่ย ฉันไม่เห็นจะมีเงินทองใช้กับเขาบ้างเลย ด้วยความที่นายยศเป็นคนดี และไม่ได้คิดไม่ดีต่อแก่นแก้ว เพราะเวลาหญิงสาวอยู่ต่อหน้านายยศ เธอนั้นพูดจาไพเราะอ่อนหวาน ทำตัวน่ารักน่าเอ็นดู และเป็นเมียที่ดีของผัว ยศจึงยื่นเงินทั้งหมดที่ขายได้ให้แก่แก่นแก้ว แก่นแก้ว ข้าให้เอ็งเก็บไว้ จงดูแลเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ข้าหามา ข้าเชื่อใจเอ็งนะ แล้วเราจะได้เก็บไว้สร้างเรือนหอ แล้วขยายฟาร์มเป็ดอีกด้วย ดีไหมจ๊ะ ยศช่างเป็นผัวที่ดีจังเลย รับรองว่าแก่นแก้วจะเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ ไม่ให้ตกหล่นหรือขาดตกบกพร่องเลยละจ๊ะ และวันเวลาก็ผ่านไปเกือบจะสองปี ถึงวันที่นายยศให้สัจจะต่อพ่อแม่ของแก่นแก้วไว้ ว่าจะมาตกแต่งแก่นแก้ว เขาจึงเรียกเธอมาหา แล้วก็พูดถึงเรื่องเงินค่าดองที่ให้แก่นแก้วเก็บไว้ ฉันทำมันหายไปหมดแล้วจ้ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันมั่นใจว่าเก็บไว้ตรงนี้นะจ๊ะ แต่ไม่รู้มันหายไปได้ยังไง เอาละช่างมันเถิด เดี๋ยวข้าจะขายเป็ดในฟาร์มที่เหลือ เพราะข้ารับปากแม่ของเอ็งไว้แล้วล่ะแก่นแก้วเอ้ย จะรับผิดชอบทุกคำพูด เป็ดนี่ที่เหลือทั้งหมดน่าจะขายได้ พอที่จะได้ค่าดองค่าสินสอดไปตกแต่งอยู่หรอก แล้วถ้าเป็ดหมดนี่ เราจะทำมาหากินอะไร ในเมื่อเป็ดขายหมดแล้ว เรื่องนั้นเอาไว้คิดที่หลัง แต่ข้าต้องทำตามสัจจะที่ให้ไว้กับพ่อแม่ก่อน พ่อแม่สอนไว้เสมอว่า คนเรานั้นต้องรู้จักรักษาคำพูด จงรับผิดชอบในการกระทำของตนเองด้วยตัวเอง ไม่เป็นไรนะ อย่าคิดมาก ไว้เราค่อยหาทางแก้ไขช่วยกัน จ้ะยศ แก่นแก้วขอโทษนะ แก่นแก้วรักยศที่สุดเลย หญิงสาวเข้ากอดนายยศ พลางกับทำหน้ายิ้มอย่างมีเลสไนย นางนั้นมีแผนการอยู่ในใจ แท้จริงแล้วทั้งหมดค่าสินสอดที่เธอเก็บไว้ ไม่ได้หายไปไหนเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว เธอแอบส่งเงินกลับบ้านของตน ฝากพ่อกับแม่เธอเอาไว้ แล้วก็สั่งพ่อกับแม่ของเธอว่า ห้ามบอกเรื่องนี้กับใคร เธออ้างพ่อกับแม่ว่าอยู่กับนายยศนั้น ถูกชายหนุ่มทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกาย พอพ่อแม่ด้วยความเป็นห่วงลูก และรักลูก ไม่ทันตรึกตรองให้มั่นใจก่อนว่า เชื่อคำพูดลูกได้มากสักแค่ไหน พ่อและแม่จึงเก็บเงินทั้งหมดไว้ให้แก่ลูกสาว จนกระทั่งทั้งคู่ได้แต่งงาน ตอนนี้เป็ดที่ฟาร์มก็ขายหมดเกลี้ยง ไม่เหลือแม้กระทั่งพันเป็ด แม่พันธุ์พ่อพันธุ์เลย ขายเพื่อนำเงินไปเป็นค่าสินสอดนายยศกับนางแก่นแก้ว เมื่อเสร็จสิ้นพิธีงานแต่ง ทั้งคู่จึงกลับบ้านของนายยศรอบที่สอง สองคนผัวเมียก็ได้เสียเป็นผัวเมียถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อย หลังจากนั้นนายยศจึงได้ถามแก่นแก้วว่า เงินค่าสินสอดส่วนหนึ่ง ที่พ่อและแม่ของเธอนั้น มอบให้คืนไว้เป็นทุนอยู่ที่ใด ตนจึงจะนำไปซื้อแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เป็ด เพื่อมาขยายต่อไป แก่นแก้วจึงได้บอกกับนายยศว่า ไม่ได้รับเงินกับพ่อแม่มาเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว นายยศตกใจอย่างมาก เพราะตนมั่นใจว่าเห็นแก่นแก้ว รับเงินจากพ่อแม่จริงๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย จนมาวันหนึ่ง เมื่อตัวเขานั้นตอนนี้การเงินเริ่มฝืดเคืองและล่อยหรอ ตัวนายยศจึงไปหาพ่อกับแม่ที่ต่างเมือง แต่ให้แก่นแก้วเฝ้าอยู่ที่บ้านของตนที่นี่ เมื่อไปถึงนายยศก็เข้าไปหาพ่อและแม่ แล้วก็ได้พูดคุยกับพ่อแม่ของตนขึ้นว่า พ่อจ๋าแม่จ๋า ผมว่าจะมาขอหยิบยืมเงินทุนสักก้อนหนึ่ง พ่อกับแม่พอจะช่วยผมได้ไหมจ๊ะ ยศเป็นอะไรหรือเปล่าลูก ดูสีหน้าไม่ค่อยดีเลย ดูเหมือนลูกไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน มีเรื่องอะไรไม่สบายใจ เล่าให้พ่อกับแม่ฟังได้นะลูก นายยศได้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมด ตั้งแต่ที่ตัวเขานั้นได้แก่นแก้วมาเป็นเมีย ก็มีแต่เสียกับเสีย ขนาดเงินที่ฝากแก่นแก้วไว้เป็นค่าสินสอดทองมั่น แก่นแก้วยังบอกว่าหาย ส่วนเงินค่าสินสอดที่พ่อแม่ของนางมอบคืนให้ไว้ทำทุน ทั้งๆที่นายยศเองก็เห็นอยู่ว่า แก่นแก้วรับเงินจากมือพ่อแม่ตนเอง แต่เธอกลับบอกว่าไม่ได้รับแม้แต่สตางค์แดงเดียว เขาจึงปรึกษาพ่อกับแม่ เมื่อพ่อแม่ทั้งสองรับรู้เรื่องราวทั้งหมด จึงได้เล่าให้นายยศฟังว่า แม่ได้ข่าวมาว่า บ้านพ่อแม่แก่นแก้วนะ ขยายใหญ่ขึ้น มีเงินมีทองใส่เต็มคอ แถมยังออกรถคันโก้ ไม่รู้ว่าเอาเงินมาจากไหน ลูกคิดว่าใช่หรือไม่ จริงหรือจ๊ะแม่ ไหนแก่นแก้วบอกว่าพ่อแม่ลำบาก ขอเงินฉันทุกเดือนเพื่อส่งเสียให้พ่อแม่ เพียงเดือนละไม่กี่บาทเองนะจ๊ะ จะว่าถูกหวยก็ไม่ใช่นะลูก ไม่รู้ไปร่ำรวยจากไหนมา งานการก็ไม่ทำ แถมยังเที่ยวบอกชาวบ้านว่าแก่นแก้วลูกสาวได้ผัวรวย ส่งเงินมาให้มากมาย จนมีเงินซื้อทอง ซื้อรถคันโก้ได้อย่างนี้ เห็นชาวบ้านเขาพูดกันว่า ยศให้เงินเมียทุกบาททุกสตางค์ ไม่เคยเก็บไว้แม้แต่บาทเดียวเลยนะลูก เมื่อนายยศได้รับเงินจากพ่อแม่ที่ช่วยเหลือตน เงินทั้งหมดนี้เป็นเงินที่เขานั้นส่งเสียให้พ่อแม่ และพ่อแม่ของเขาก็ได้เก็บมันไว้ให้ลูกในยามฉุกเฉิน นายยศจึงได้เก็บเงินก้อนนี้ โดยที่ไม่บอกให้แก่นแก้วได้รู้ เพราะกำลังสงสัยอะไรบางอย่างในตัวนาง พี่ยศเป็นยังไงบ้างจ๊ะ ได้เงินจากพ่อแม่มากี่บาทจ๊ะ เอามาให้ฉันดูหน่อยสิ พ่อกับแม่ข้าไม่มีให้หรอก ตอนนี้ข้าก็ไม่มีเงินเลี้ยงดูเองแล้วนะแก่นแก้วเอ้ย ได้ยังไง แต่งฉันมาแล้วก็ต้องเลี้ยงดูฉันให้ดีสิ ฉันไม่เชื่อหรอก เอาเงินซุกไปไว้ไหน เอามาให้ฉันให้หมดเลยนะ แก่นแก้วพยายามค้นเนื้อค้นตัวนายยศผู้เป็นผัว เพราะคิดว่ายศน่าจะเอาเงินแอบซุกซ่อนไว้ในตัว แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ นายยศได้เงินจากพ่อแม่ แต่ตนไม่ได้นำเข้าบ้านแต่อย่างใด เก็บไว้ในที่ปลอดภัยไม่ให้แก่นแก้วรู้ และอยากจะรู้ทดสอบความรักที่แก่นแก้วมีให้ต่อตน แก่นแก้ว ข้าขอยืมเงินหน่อยสิ อยากจะนำไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็ดหน่อยนะ พ่อกับแม่ของข้าไม่มีเงินหรอก และอีกส่วนหนึ่ง ข้าก็จะหยิบยืมส่งเสียให้พ่อแม่หน่อยจะได้ไหม โอ๊ย ฉันไม่มีหรอก อยากได้ก็ไปหาเอาเองสิ ถ้าไม่มีเงินอย่างนี้ แล้วฉันจะอยู่ต่อไปได้ยังไงเล่า ในที่สุดนางแก่นแก้วก็เริ่มเผยท่าแท้ของเธอให้นายยศเห็น และตอนนี้นายยศแจ้งว่าตนเองไม่มีเงินไม่มีทองเหลือติดตัวแล้ว ตัวเขานั้นจึงซื้อปลาทูมาหนึ่งตัว ทอดแบ่งคนละครึ่งซีกกับแก่นแก้ว เมื่อนางแก่นแก้วเห็นเช่นนั้นจึงทนไม่ไหว เลยขอหย่ากับนายยศทันที เพราะตอนนี้ตนเองได้กอบโกยเอาเงินทองที่ได้มาก่อนหน้านี้จนหมดแล้ว นายยศไม่เหลือสิ้นแม้แต่เงินตนสักบาท หญิงสาวผู้นี้ไม่ต่างจากปลิงดูดเลือด และเป็นหญิงที่ไม่รู้จักพอ ชายหนุ่มจึงตัดสินใจเซ็นใบหย่าให้เธอโดยง่าย เมื่อทั้งคู่เซ็นใบหย่าเสร็จสรรพเรียบร้อย แก่นแก้วจึงได้พูดทิ้งท้าย พร้อมกับเผยท่าแท้ของเธออันน่ารังเกียจขึ้นมา ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงจนได้ ตอนนี้นายก็ไม่มีเงินไม่มีทองแล้ว ฉันก็ไม่รู้จะอยู่กับนายไปทำไม แถมอีกอย่างตอนนี้พ่อกับแม่ฉันก็มีเงินมีทอง แถมมีรถคันโก้มาก ขอบใจนะยศ ที่มอบเงินให้แก่ฉันเก็บทุกบาททุกสตางค์ จนทำให้บ้านของฉันร่ำรวยขึ้นได้ขนาดนี้ <laughs> ในที่สุดเธอก็เผยท่าแท้ออกมาจนได้นะแก่นแก้ว ขอบใจนะที่ทำให้ฉันรู้ว่าเธอเป็นหญิงที่น่ารังเกียจแค่ไหน ต่อไปนี้ขอเราอย่าได้พบเจอกันอีกเลยนะ ฉันก็ไม่อยากจะพบเจอคนจนๆอย่างนายนักหรอก เพราะตอนนี้นายก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ไปก่อนนะจ๊ะผัวรัก ขอให้โชคดีกับชีวิตจนๆนะ แก่นแก้วทิ้งนิสัยอันน่ารังเกียจให้นายยศได้เป็นบทเรียนอย่างดี จากนั้นเธอก็กลับไปยังบ้านของตนเองอย่างลอยหน้าลอยตาและมีความสุข ทันใดนั้นในระหว่างที่เธอกำลังนั่งรถอย่างมีความสุขกลับบ้าน เตรียมไปชมเชยกับเงินทองที่หอมหวานจากการเอามาจากนายยศ อะไรกันนี่พ่อ แม่ มีอะไรจะอธิบายให้ฉันฟังไหมจ๊ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในที่สุดกรรมก็ตามทันหญิงสาว พ่อแม่ของแก่นแก้วเป็นคนไม่เคยมีเงินมีทองมากมายขนาดนี้มาก่อน พอตอนนี้มีชีวิตดีขึ้น แล้วก็มีเงินทองจากที่ลูกสาวส่งเสีย ก็นำไปเล่นการพนันขันต่อจนหมดเนื้อหมดตัว แถมยังเป็นหนี้สิน แถมตอนนี้นั้น ถูกเจ้าหนี้มาขนของมีค่าในบ้าน เอาไปจนหมดเกลี้ยง ยังโชคดีที่เหลือบ้านหนึ่งหลังไว้ซุกหัวนอน รถคันโก้ก็หายไปหมด ทองที่เก็บไว้ก็ไม่เหลือเลยสักเส้น แก่นแก้วกลับมาบ้านคิดว่าตนจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย นั่นเป็นเพราะกรรมสิ่งที่เธอกระทำกับนายยศ จึงทำให้เธอต้องมีชะตากรรมเช่นนี้ บัดนี้เธอไม่เหลืออะไรเลย นอกจากบ้านไว้ซุกหัวนอน เงินทองสักบาทสักสตางค์แดงเดียว ก็ไม่มีไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน ในที่สุดครอบครัวของแก่นแก้วต้องตัดสินใจขายบ้านที่เหลืออยู่ ไปเช่าบ้านราคาถูกๆ ทำอาชีพรับจ้าง แต่ในระหว่างที่แก่นแก้วไปทำงานรับจ้างนั้น ก็ถูกเจ้านายโกงค่าแรงมาก เธอหามาได้เท่าไหร่ก็ไม่เคยเพียงพอ แม้กระทั่งอยากจะซื้อของสวยๆงามๆอย่างเมื่อก่อน ก็แทบจะไม่พอซื้อ ชีวิตของเธอตอนนี้ตกอับยากจนเป็นอย่างมาก ผิดกับนายยศ ตนนำเงินที่พ่อแม่ให้ก้อนสุดท้าย ที่แอบแก่นแก้วเอาไว้ทำทุน ไปซื้อแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เป็ดมาขยายฟาร์ม จนในตอนนี้ฟาร์มเป็ดของนายยศได้กลับมาขยายใหญ่ขึ้นอีกครั้ง ทำให้กิจการดีกว่าเดิมซะยิ่งด้วยซ้ำ ในเวลาต่อมา ตัวของชายหนุ่มก็ได้มาเยี่ยมเยียนพ่อแม่ที่บ้านนอกเช่นเคย พ่อแม่ของเขานั้นจึงได้เล่าชะตาชีวิตของแก่นแก้วและครอบครัวของนาง ถึงเรื่องเวรกรรมที่ส่งผลจากที่นางแก่นแก้วกระทำกับนายยศเอาไว้ แต่ตัวนายยศเองก็ได้พูดกับพ่อแม่ไปว่า ผมอโหสิกรรมให้เธอทุกอย่าง แล้วไม่คิดจะถือโทษโกรธเขาแล้วครับแม่ สิ่งใดที่เขาเคยทำกับผมเอาไว้ ผมไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นเขาหรอก แค่นี้เขาก็ได้รับกรรมจากการกระทำของเขาเพียงพอแล้ว นี่จึงเป็นผลกรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนองคนคนนั้น ไม่ช้าก็เร็ว นายยศได้กล่าวเอาไว้เป็นเช่นดังนั้น แก่นแก้วมีชะตาชีวิตที่ตกอับลำบาก เพราะการกระทำของเธอที่เคยทำไม่ดีกับผู้คนอื่นไว้ กรรมจึงตามสนองเธอนั่นเอง จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ